นี่ไม่ใช่แค่การปรากฏตัวแต่คือโมเมนต์ประวัติศาสตร์ 3 คนไทยค่ะ ไปสู่งานรับรางวัลเอมมี่ครั้งที่ 77 นะคะ ก็ถือว่ามีนักแสดงชาวไทยหลายคนค่ะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ดังอเมริกา The White Lotus Season 3 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องลิซ่าลลิสามนุบาล หรือน้องมุก เทเมธีหรือพี่ไก่ตอก ดอมเหตกูล ครูเล็กภัทราวดี สุทธิชัยหยุ่น แล้วก็นางเอกปูปรายาค่ะ เอมมี่ปีนี้มีน้องลิซ่า มีพี่ไก่ตอก แล้วก็พี่จอมเหตกูลนะคะ ไปร่วมออกงานรับรางวัลเอมมี่ครั้งแรกค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ประวัติศาสตร์ของคนไทยแล้วก็ประเทศไทยนะคะ ทางด้านของ Walton Goggins ค่ะ แล้วก็ Parker Posey นะคะ ได้พูดถึงประเทศไทยที่งานรับรางวัลเอมมี่ในปีนี้ด้วย ขณะที่พวกเขาทั้งสองค่ะทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม ได้พูดถึงประเทศไทยว่าเราเพิ่งได้ใช้ชีวิตในประเทศไทยนานถึง 8 เดือน เพื่อถ่ายทำ The White Lotus Season 3 ที่นั่นสวยงามมากเลย แล้วอาหารที่นั่นก็สุดยอดมากๆ ประมาณนี้เลยค่ะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะที่ทาง The White Lotus ค่ะ ได้คว้ารางวัลเพียงหนึ่งรางวัลก็คือเพลงไตเติ้ลเปิดยอดเยี่ยมนั่นเองล่ะค่ะ ในขณะที่เข้าชิงทั้งหมด 23 รางวัลด้วยกัน นี่ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกนะคะ ที่คนไทยทำได้ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ฮอลลีวูด The White Lotus Season 3 รวมถึงได้เข้าร่วมงานอีกด้วย น้องลิซ่าของเราในฐานะศิลปินชื่อดังระดับโลกนะคะ ก็ได้เดบิวต์เฉิดฉายในฐานะนักแสดงฮอลลีวูดอย่างเต็มตัวนั่นเองล่ะค่ะ เช่นเคยถ้าทีมแม่ๆคนไหนมีเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมก็สามารถแชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ